สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอโตโยต้านะคะ วันนี้โอจะมากับคันนี้เลย Fortuner Leader G นะคะ เห็นหน้าหล่อๆ แบบนี้ได้แปลงเป็น GR Sport ซึ่งราคาของเขา GR Sport จะอยู่ที่1.9 ล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งครบจบที่ศูนย์สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพามาดูว่าคันนี้นะคะ ได้แถมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าชุดแปลงหน้าที่แถมนะคะ นี่โลโก้แก้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับกาบล่างกันชนด้านล่างช่องลมตรงนี้นะคะ ที่ได้แถมมาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR Sport เท่ๆแบบนี้นะคะ และเขี้ยวนะคะได้แถมนะคะในเซตของเซตหน้าของ GR นะคะเขี้ยวดำแบบนี้ หรือว่ากรณีที่ลูกค้าอยากได้เขี้ยวขาวก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ LED projector เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในราคาอยู่ที่ 38,000 บาท ด้านข้างนะคะ ได้แต่งเป็นล้อเวลนะคะ ขอบทองเท่ๆแบบนี้นะคะ ที่ยางของเขาจะมีขนาด 18 นิ้วนะคะ หรือว่าตรงนี้เลยซุ้มล้อนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้ซุ้มล้อเป็นสีดำเงาก็แจ้งเซลล์ได้ หรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถเพื่อที่จะให้เหมือน GR สุดๆก็ทำได้นะคะ และด้านบนตรงนี้เนาะกระจกนะคะ ได้เป็นกระจกดำได้อัปเกรดเป็นกระจกดำเรียบร้อยแล้วนะคะนี่อยากจะบอกว่าเหมือน GR มากๆเลย มือจับนะคะ ตรงนี้ยังเป็นโครเมียมอยู่ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้เป็นดำเงาหรือว่าสีเดียวกับตัวรถก็แจ้งซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของ Leader นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากใส่เป็นสัญลักษณ์ของGR ก็แจ้งได้นะคะนี่ GR ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กันชนท้ายกับด้านล่างตรงนี้นะคะ ได้ติดตั้งให้เหมือน GR เรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้ Fortuner Legender นะคะ ก็สามารถติดต่อโอได้นะคะ หรือว่าอยากจะแต่งแบบรุ่น G นะคะ ตัวนี้คันนี้ก็จะเป็นFortuner Leader G ในราคา 1,442,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่ออัปเกรดให้เหมือนกับตัวท็อปในราคา1.9 ล้านก็สามารถติดต่อออกมาได้เลยนะคะ ชุดแต่งนะคะมีที่เราที่เดียวสามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ทั่วประเทศนะคะ และโตโยต้าของเรานะคะมีแอป T-Connect หรือว่าเป็นแอปที่สามารถบอกตำแหน่งรถยนต์นะคะ ได้ด้วย และมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ